มาสานต่อความตั้งใจของแฟนสาวที่จากไปนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มสายร็อกพี่ปู แบล็คเฮดค่ะ ที่ได้สานต่อความตั้งใจของนุ๊กซี่ ในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมยากไร้ โดยจัดคอนเสิร์ตการกุศล Rockstar Cafe Glamping Day Rockstar Passing Glamping ช่วยเพื่อน ระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมะเร็งภูมิภาค โดยปู แบล็คเฮดนะคะได้เปิดเผยกับทีมงานว่าตอนที่นุ๊กซี่ยังอยู่ เขาเป็นคนที่เป็นที่ให้ปรึกษาให้กับผู้ป่วยเหมือนกันทำให้เรามองเห็นว่ามีหลาย ๆ โรงพยาบาลนั้นที่ขาดแคลนอุปกรณ์ พอวันนี้นุ๊กซี่ไม่อยู่แล้ว จึงอยากจะสานต่อความตั้งใจของเขานั่นเองค่ะ
ตอนที่นุกเขายังไม่เสียเนี่ยครับเขาก็แบบเหมือนจะเป็นที่ปรึกษาของใครหลายๆคนนะครับในเรื่องของพวกมะเร็งเต้านมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่าพอน้องเข้าไปเนี่ยเราก็เลยคิดว่า น่าจะสานต่อเจตนารมณ์ที่เขาจะรู้สึกดีใจมากๆเวลาใครที่โทรมาถามมาปรึกษาเรื่องว่าระยะนี้มันยังไงอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาแล้วเขาจะมีรอยยิ้มครับ เราก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเราทำประโยชน์ ให้กับ ใครใดๆก็แล้วแต่ที่เขาเป็น คล้ายๆกับนุกแล้วก็ เราก็ได้เห็นระหว่างทางว่า ตอนที่พาเขาไปรักษาพาเขาไปให้คีโมอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันก็เกิด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเห็นระหว่างทางว่า โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลก็มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพออะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติเรา ทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ไปช่วยในหน่วยงานเหล่านี้หรือว่าช่วย หาเงินทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์อะไรให้มันมากขึ้นสำหรับโรงพยาบาลที่เขาขาดแคลน มันก็น่าจะดีเราก็เลย มองว่าเรามีเพจนะที่ทำ เพจ Rockstar เนี่ยครับ Rockstar Cafe เนี่ยครับ ที่มันทำพวกไลฟ์ทำพวกเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีอยู่แล้วก็เลยคิดว่าสองสิ่งนี้น่าจะเอามาบวกกันได้
ค่ะ อืม
ก็เลยอยากทำเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมาหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะก็มอบให้กับโรงพยาบาลหลายๆที่เช่น ศูนย์มะเร็ง ชลบุรีศูนย์มะเร็งลำปางศูนย์มะเร็งลพบุรีแล้วก็โรงพยาบาลสมุยครับตอนนี้เป็น4ที่นี้ก่อนครับ
พอวันเนี้ยมันเกิดขึ้นที่เราได้สานต่อมันรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ใช่ครับ ก็ทุกๆครั้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่มี พูดคุยเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคนที่จะมาช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ในหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะนึกถึงเขาตลอดเวลาอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเขาอยู่ด้วยเขาคงอยาก มีรอยยิ้มแล้วก็คือเขาอยากจะกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับมันเหมือนเขายัง อยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนดำเนินการเพราะเขาจะเป็นคนที่จัดการอะไรได้ดีกว่าพี่อยู่แล้ว ใช่ เขาจะเป็นคนที่พูดหรือเจรจาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทำให้งานมันสำเร็จและ success ได้โดยง่าย มากกว่าพี่ด้วยซ้ำไปคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับที่ Mid Winter เขาใหญ่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตอีกครั้งที่ 2 แล้วนะครับสำหรับ Rockstar Cafe Glamping Day นะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มีเจตนารมณ์เดียวกันนะครับเหมือนคนที่มาดูคอนเสิร์ตก็เหมือนทำบุญด้วยกันเมื่อทำบุญด้วยกันแล้วก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันแล้วครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ